สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ นี่คือบรรยากาศ ภายในวัดโพธิ์นะครับ เนื่องจาก ที่ วัดพระแก้ว หรือพระบรมมหาราชวัง นักท่องเที่ยว ไม่สามารถเข้าไปภายในนั้นได้นะครับ หลายๆคนก็ที่เป็นชาวต่างชาติ ก็หันมาเที่ยวที่วัดโพธิ์วัดอรุณแทนครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ วันนี้น้องๆเขาก็กำลังซ้อม นาฏศิลป์ดนตรีไทยกันอยู่นะครับ เพื่อที่จะ แสดงในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ
Instrument ไทย Instrument ไทย music Thai massage เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสนใจ ก็มายืนชมน้องๆกำลังซ้อมกันอยู่ด้วยครับ หันไปทางด้านซ้าย ประตูแห่งประตูสวรรค์ก็ได้รับความสนใจ เหมือนเช่นเคยครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลย
แต่น่าภูมิใจ
ถ้ามาวัดโพธิ์ต้องมาที่นี่นะครับ อยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถเลยครับ นี่คือ ประตูแห่ง เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ น้องๆเขามี ซ้อม มีเรียนแล้วก็มีรำด้วย ดูเหมือนว่าน้องๆที่เขาซ้อมโขนกันอยู่นะ จะมี จุดที่ใช้สำหรับซ้อม ตอนนี้เต็นท์ก็รื้อไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นช่วงของการ จัดเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงนี้ครับ
His Majesty the King and Her Majesty.
ด้านหน้าของพระอุโบสถ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ ทางด้านนี้ก็ซ้อม ดนตรีไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระนาดเป็นขิม ให้นักท่องเที่ยว ได้ถ่ายรูปกันเรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวเราเดิน ชมไปกันต่อนะฮะ เนี่ยปกติตรงนี้นะครับน้องๆที่ใช้ สำหรับ ซ้อมโขนแล้วก็ รำไทย ถูก รื้อ เต็นท์ไปเรียบร้อยครับ เต็นท์น่าจะมากางบริเวณ ด้านหน้านะฮะ เพราะว่าเขาจะ ใช้ในการ แสดงน่าจะหรือไม่ก็เตรียมงานช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ รอบๆของพระอุโบสถ ภายใน ระเบียงคดน้องๆก็ยังคงร่ำเรียนกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เรียน ศิลปะครับ ทางนี้ก็เรียนศิลปะบางวันก็จะเรียนภาษา เดี๋ยวไปกันต่อครับ วันนี้ที่ ท้องสนามหลวง ประชาชนเริ่มทยอยมาแล้วครับ ตอนนี้เรามา ดูที่วัดโพธิ์กันก่อน มีการซ้อมรำนะโอ้โหนักท่องเที่ยววันนี้ เยอะมากเลยครับ
ตามประทีปแลสว่าง แลสว่างกระจ่างน้ำ
แถวแถว
เห็นคราคล่องส่องราตรี ราตรีดีหนักหนา
ท่านนิยมชมกระทง กระทงในคงคา
สืบต่อมาแก่เราไทย เราไทยในปัจจุบัน
อาหารหมุนเลยกลับที่ ไปที่พี่เข้าที่นี่ ไม่เดินไม่เดิน ไม่
คติลอยกระทง ลอยกระทงบ่งความหมาย
หัน
เป็นเหตุผล ที่ปลายไม่แปรผัน
สวัสดีครับ
ท่านว่าเพื่อนบนอบ นบนอบอภิวัน
บังคมพันบาทที่สุด
อันเนี้ยต่อไปเนี่ยยังไม่จำเนื้อไม่ได้
พุทธองค์
หันหน้ามาข้างหน้า ช้าๆสัมมาสัมพุทธัสสะ อาการ ไปวิ่ง เดินหลังมาซ้อนกันหันหน้า อีกนิดเดียวเนี่ยเนื้ออีกนิดเดียวเนื้อไม่ได้เอาย้ำตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูจะขอจดเนื้ออันนี้สุดท้าย เอาย้ำนะ เอาใหม่เลยนะ พี่ เอาใหม่เอาใหม่ ตายตาย ตาม ท้ายๆเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยลองฟังดูก่อน ฟังแล้วจดนะ
สนมเอกมีสมญา
แม่ครูก่อน
สมญาว่านพมาศ
เป็นนักปราชญ์ทรงปัญญาทรงปัญญาสง่าศรี
ประดิษฐ์จงกลชาติ กลชาติปทุมมี
ถวายจอมธรณี ธรณีลอยธารา
ตามประทีปแลสว่าง แลสว่างกระจ่างน้ำ
เห็นปลาคร่ำส่องราตรี ราตรีดีหนักหนา
ท่านนิยม
คือเดี๋ยวหมุนเธอหมุนหมุนมาที่เลย
ชมกระทง กระทงในคงคา
สืบต่อมาแก่เราไทย เราไทยในปัจจุบัน
หัน ไปหมุนเลย ย้ำเร็วไปไหม
คติลอยกระทง และกระทงบ่งความหมาย
อันนี้ข้างหน้าสิคะอันนี้มาข้าง
เป็นเหตุผล ที่ปลายไม่แปรผัน
ท่านว่าเพื่อนบนอบ นบนอบอภิวัน
บังคมคันบาทที่สุด ที่สุดพุทธองค์
ล้อหลัง หันหน้า ได้ไหมไปไหน
นี่ก็เป็นการ